ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ที่ จุดตัดถนนพระรามหกนะครับ แล้วก็เส้นทางที่จะไป ชุมชน บุญร่มไทรครับ ที่นี่โล่งหูโล่งตาขึ้นไปเยอะเลยครับ แล้วก็มองข้างหลังตึกนะสีครึ้มๆนั่นเหมือนฝนจะตกเลย ตอนนี้มารอขบวนรถสินค้าบางซื่อแม่น้ำขบวนที่ แปดหนึ่งเจ็ด ได้อัลสตอม สี่สามศูนย์หก ทำขบวน อืมแมวนี่น่าจะถูกกับคนนะครับ ไม่กลัวเลย พอเดินข้ามมาก็ มาร้องหาด้วยเงี้ยวเงี้ยวเนี่ยเออ เฮ้ย เอา ระหว่างรอเราก็ได้เจอแมวนะ เสียงร้องนี่ ขาดความรักครับ ต้องการคนดูแล สัญญาณเครื่องกั้นของถนนพระรามหก ดังขึ้นแล้ว ก็จะมีท้ายรถกระบะ ที่กระบะตู้ทึบนะครับตู้น่าจะตู้เย็นตู้ทึบนี่แหละ ท้ายยังขวางอยู่นะครับเครื่องกั้นยังลงไม่ได้ ตอนนี้รถลาก็รีบเร่งครับเสียงสัญญาณเหมือนเป็นเสียงเร่ง เร่งให้รีบผ่านพ้นจุดตัดให้เร็ว แม้ติดรถไฟแล้วติดนานครับกว่ารถจะพ้น เครื่องกั้นนั้นดังอย่างเดียวครับยังไม่ลง เอาคันนี้ก็จะกลับรถอีกครับเอา นี่ดูบรรยากาศนะครับก่อนที่รถจะมาเครื่องกั้นจะลง รถก็ยังไหลไปไหลมา ตอนนี้รถขาวพ้นทางไปแล้วครับ รถตู้ทึบ การจราจรเลื่อน ไหลรื่น ไหลลื่นนะไม่ใช่รื่นแหมคนนะรื่นนะ <laughs> เครื่องกั้นลงแล้วครับฝั่ง ตรงข้ามนั้นลงแล้ว มอไซค์ก็ข้ามข้ามมาแล้วกัน ขบวนสินค้าแปดหนึ่งเจ็ดจากบางซื่อครับเดินทางไป แม่น้ำ ลงแล้วครับสำหรับเครื่องกั้นอีกฝั่งหนึ่ง เครื่องกั้นนี่แพงนะใครเผลอชนมาหักนี่ แพงมาก อย่าไปชนแล้วกันนะ รถน่าจะกำลังข้าม จุดตัดถนนศรีอยุธยามานะครับแล้วก็ ก็จะโค้งมาที่นี่เลย มีฝ่าไปหนึ่งฝ่าไปสองครับ เอาฝ่าฝ่าไป สามครับสี่ เอาห้าฝั่งโน้นครับ มามาเอาหกเอามา แม่ มองซ้ายมองขวาไม่เห็นนะครับก็รีบวิ่งเลย มอไซค์ก็รีบออก ถือว่านานอยู่นะครับเนี่ย รถยังไม่โผล่มาเลยครับ ขอไปก่อนครับรอไม่ไหว มอเตอร์ไซค์เหลียวซ้ายแลขวาครับขยับขยับ จะไปไม่ไป เอาตรงนี้เอาจักรยานเอาไป เอามอเตอร์ไซค์ไม่รอแล้วครับทางโน้นไปอีกหนึ่งคัน แม่อ้าวรถมาแล้วครับเสียงรถหวีดมาแล้ว ตู้ขาวๆมาแล้วครับนั่นอาร์สตอม โอ้ เป็นตู้เล็กนะครับขาวสวยเลย แหมมีตู้แดงน้ำเงินมา แทรกอยู่ตรงกลางหน่อยนึง ผ่านไปแล้วครับไปถึงมักกะสันก็จะออก ทางขวาวิ่งเข้าสู่เส้นทางสายแม่น้ำ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ